ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมลูกทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อเคนอีกครั้งหนึ่งครับ FC เป็นผู้ที่ฝันแม่นครับงวดที่ผ่านมาครับ00เนาะครับ FC ผีผู้เฒ่าเอาเงินแบงค์ร้อยมาให้ครับ เอาเงินมาให้100ครับเป็นหยังบ่ได้ก็ต้อง100ครับตัดเลนก็มีโชคครับ มื้อนี้ฝันดีอีกแล้วครับให้รวยต่องวดครับ FC เป็นผีผู้เฒ่าคนโบราณคนขอมเนาะครับเนาะนี่ บ้านของพ่อเคนอยู่ตรงไฮ่ตรงนาครับ ป่าหม่องนี้ครับเป็นเมืองเก่าเป็นหมู่บ้านเก่าหมู่บ้านคนโบราณครับ แล้วก็มีวัดร้างนำครับ FC เนาะตกกลางคืนมาหมากะเห่ากะหอนครับ FC ผีมาบอกเลขครับ3คืนซ้อนว่าซั่นครับ3คืนซ้อนครับเว้าแต่ตัวเก่าครับ FC เนาะพุ่นทีมงานครับกำลังสัมภาษณ์อยู่ทางพุ่นเนาะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ FC เดี๋ยวสิพามาถามพ่อเคนครับว่าเด็ดๆงวดนี้2ตัวหรือ3ตัวครับ รับชมกันครับ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับพ่อเคนครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ไม่ยังก็พ่อบัดโค้งสุดท้าย ไผก็เอาเงินมาให้
เขา ได้อัน ผู้เคยบอกกันอะ
โอ้ยายสิเพิ่นมานอนน้ำพ่อนั่นบ่ อ๋อสิเพิ่นเคยพาพ่อไปเอาเลขตอนนั้นอิหยัง404น่ะเนาะ แต่ว่าผมก็จะไปเอาเลงแต่ว่า0404อย่างเดียว
ครับ
พ่อบอกสิสามตัว
เราบอก3ตัวมันออก004มันออก044งวดนั้น เราบอก3ตัวแต่ว่าพอเที่ยงเพิ่นเอาแต่2ตัว04มันก็เลยบ่ได้แล้วเนาะ
ลืมเอาซีซีให้
เพิ่นเอามาให้เอาเงินมาให้พ่อ เอาเงินมาให้หลายปานใดครับ
เดี๋ยวมึงหาเงินให้100
100ก่อนหวยจะออก
เออหวยไก่ออกมันละวันที่1น่ะเพิ่นมาบอก
โอ้เพิ่นคือ
ไก่ ไก่ที่ออกวันที่1เพิ่นมาบอก
เพิ่นบอกว่าบอกขึ้นวันที่31
เอามาให้100ก็00พอดีตัวละครับ
ศูนย์มันบ่ไปซื้อ
00
บ่ได้ซื้อเลยเนาะครับเนาะ
เขาต้องตรงเลย
มันเป็นสองครั้งอะเด้
ครับ
ชวนไปกินปลาก่อน
งวดหนึงก็เราก็มาให้500
500ครับ
งวดนั้นก็ออก00คือกันได้
ครับแม่นครับออก 00มา2งวดครับ
งวดนั้น ปีกายนี่
เอ้า
จำได้อยู่
แม่น
อืม
ค่ะ
จำได้เพราะว่า
ครับผู้ใดๆๆขอโทษครับ
แต่พอเที่ยวว่าโอ้ยมันเป็นไปบ่ได้ดอกพอเที่ยงนั้น00ก็ได้ไปบอกเรา5005
เพราะว่าเลข00มันออกยาก
ดอกยากแต่ว่าออกอีดี
ครับ
อันนี้เอาเงิน
แม่นอยู่ครับ
ให้100
เอาบ่นี่
ออก
มาพ่อฝากนี่พ่อ มาเสียบนี่ลืมตัวละ
ครับ
อันนี้เนียบซะก่อนจังเว้าบ่แม่นบ่แม่นพ่อ เอาบ่ว่าสิมีให้
ติดไมค์ก่อนครับ ติดไมค์ครับ เสียงมันเบาจังน้อย
เอางวดนี้
กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งด้วยนะครับ
เอางวดนี้
รวยๆครับ
งวดนี้ฝันว่าจังไดพ่อ
ฝันแล้วบอกค่ะ
งวดนี้ฝันว่าจังไดครับ
เขามายำตี50
มันย้ำแต่50
เออ
เป็นหยังคือว่าจังซั่น
จากสามคืนสอน
เพิ่นว่าจังได
ผู้เก่าอยู่บ่
50 50อยู่
สามขึ้นซ้อน
50ซื่อ
พาดโธ่
เป็นผู้ใดพ่อ
ฮะ
เป็นผู้ใดมาบอก
พวกนี้ยิ่ง
แม่ยิ่ง
ผีคนโบราณในป่านี่บ่ครับ
มาบอกคืนแรกคืนแรกวันที่เท่าใดพ่อเพิ่นมาบอก
ในป่านี่เด้อครับ ป่านี่เป็นหมู่บ้านร้างครับ
เนี่ยมันมาบอกว่านี่
ค่ะ
วันที่ 5
วันที่5
มาบอกวันที่ 5
6 7มื้อนี้
เออ
สามคืนซ้อน
2-3คืนซ้อนครับเพิ่นมาว่าจั่งใดแหน่พ่อเคน
เขาบอกได้อย่างเนี้ย มันบ้าน สองสามอัน วันมาบอกก็ มันว่าอุ้ยเห็นบอกมันเมียนเนี่ย
ค่ะ
สั่น บ่เมียนบ่เอาดิเลย
มาหลายคนอยู่บ่
ฮะ
มาหลายคนอยู่บ่พ่อ
มาสอง
มาสองคน
ผู้หญิงกับผู้ชายบ่รึจั่งใดพ่อ
เออ
อืม
เป็นคุณยายนั่นบ่
ฮะ
แม่นคุณยายที่เอาเงินมาให้บ่
บ่
บ่แม่นคุณยายที่เอาเงินมาให้อะ100แต่ว่าเป็นคนใหม่
บ่แม่น คนใหม่
เป็นคนสีหนุ่มๆบ่พ่อรึจั่งใด
เออบักหนุ่ม ผู้ชายก็สิแม่นอายุอัน30กว่าปีนี่ล่ะ
30กว่า
มาบอกคือกัน มันบอกย้ำแต่50เท่านั้น
50
เออ
ครับ
ย้ำ50
เป็นแม่หญิงนี่ก็เป็นคนที่อายุ30-40ปีนี่บ่
50กว่า
บ่แม่นคนที่ว่าเพิ่นออกลูกเสียชีวิตอยู่ข้างทางตั่วอยู่แก่นาตั่วแม่นคนนั้นบ่
บ่
บ่แม่นอ๋อมันหลายคนเด้นี่ เพราะว่าบ้านเขาเจ้าอยู่นี่
หม้อง ที่ว่าพ่อว่าอยู่หม้องนี้นะมันเป็นจั่งใดค่ะสถานที่มันเป็นไอ้
แต่ก่อน
บ้าน บ้าน เจ้าบ้านขอมบ้าน
มันเป็นบ้านเก่าบ้านร้างบ่ค่ะ
เออ
มันเป็นจั่งใดพ่อเล่าสู่ FC ฟังจักหน่อยแหน่ FC มาใหม่
บ้านเก่ามันก็ตะกี้มันก็เฮ็ดกินอยู่หั่น
ค่ะ
มันก็เจ้าอันเพิ่นไปเฮ็ดวัดอยู่วัดกว้างนั่น
อืม
ของเก่าเพิ่นวัดเก่าเพิ่นอยู่หั่น
วัดเก่าอยู่หั้นตรงนี้ คือข้างหลังพวก
เป็นบ้านเก่าบ้านร้าง
มันเป็นบ้าน
เป็นหมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้านเพิ่น
อืม
หมู่บ้านค้อมติบ่ครับ
แม่น
หมู่บ้านขอม
หมู่บ้านขอม
พ่ อนี่อยู่ใกล้หมู่บ้านขอมแม่นบ่นี่ ติดอยู่เนี่ยหม้องพ่ออยู่นี่
แม่น
แสดงว่าพ่อต้องเจอหยังสักอย่างใกล้ๆบ่หรือว่าเพิ่นมาเข้าฝันบ่รึมาบอกรึมาเฮ็ดให้เห็น
เพิ่นมา เพิ่นมาเฮ็ดมาหา มาส่องเบิ่งเพิ่นว่าอยู่จั่งใดว่าจั่งใดกินจั่งใดเพิ่น
อืม
พ่อเคนนอนอยู่นี่นอนอยู่จักคน
ผู้เดียว
คนเดียว
นอนผู้เดียว
ผู้เดียว
เพราะว่าคุณยายเพิ่นก็บ่อยู่นำ
คุณยายเพิ่นเสียแล้ว
ครับ ไปแล้ว
อันนี้แล้ว
ครับเพิ่นไปแล้วครับ
ไป
อยู่ผู้เดียว
มาหาฮอดเถียงเลยเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยเพิ่นมาเพิ่นจะเพิ่นบ่บอกเพิ่นก็มาชี้พวกหลวงปู่เพิ่นก็บ่ขึ้นนั่งเทิงมาบ่น้อย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตามที่พ่อเคนเว้าสู่พ่อเที่ยงฟังเจตังนี่
ค่ะ
ข้างหลังเฮานี่ติดๆชายคานี่มันเป็นทางเที่ยวเพิ่นเด้ทางพวกเพิ่นเล่นเพิ่นทางเที่ยว
ทางเที่ยวทางผ่านเพิ่น
แม่นแม่นบ่พ่อ
ค่ะ
แม่น
เพิ่นจะออกจากหมู่บ้านเพิ่นสิมาทางจังซี่ว่าคือคนสมัยก่อนคันว่าถนนหนทางมันบ่ได้สะดวกสบายคือคุมื้อนี้เนาะมันก็สิเป็นแค่ทางย่างเนาะเป็นทางว่างเป็นคล้ายๆเป็นทางเกียนทางหยังจังซี่เนาะ
บ่เนี่ย เป็นทางยาง อ่า
มันก็ต้องทางชายเที่ยวจังซี่นี่
ส่ำเมืองลี้ลับพู้นตั่วนี่เนาะ
อืม
เพราะว่า อั่น มันเป็นเมืองสมัยเก่าเนาะพ่อเนาะ
หลังเก่าบ้านพร้อมพวกขาพวกพร้อมเขาเจ้า
ค่ะ
พวกขาพวกขอม
แสดงว่าบ่ธรรมดาเดะนี่
เพิ่นก็
อืม
เพิ่นก็ มาบอกอยู่ เพิ่นก็มาบอกแล้วขุดเอาหีบมันใบเนี่ยเพิ่นว่า
ว่าจั่งใดเกาะพ่อ สมบัติบ่
เออสมบัติเพิ่น
อั่น อยู่ในหีบน่ะบ่มีสมบัติอยู่ในหั้นบ่ค่ะ
มี
อืม
เบิด
เพิ่นบอกให้เราบ่ไปขุดเอา
ขุดเอาคนไปขุดมาก็เอามาไว้ หีบมันเป็นทอง
อืม
อืม
ส่วนมากเพิ่นมาเข้าฝันนี่บ่ครับ
เออ
อืม
ไปขุดเอา เออรักษาไว้เด้อเพิ่นว่า
ค่ะ ให้รักษาไว้
เออเพิ่นรักษาไว้
อืม
อะไร เพิ่นก็บ่มีมันแก้ไขดีมันเพิ่นว่าให้ จมอันเอาคาถาเอาเพิ่นบอกมันก็เป็นเองว่า
ท่องคาถาเอา
เออ วัดเพิ่นก็มีเรื่อง เมียเพิ่น
อิหยังก็บอก
วัดเพิ่น
โอ้บัตร
มีบัตรพร้อม
มีวัดพอ
มีฮอดบัตร มีฮอดรหัสบัตรสมาชิกพู้นตั่วหนิ
แสดงว่าคนเฮานี่เฮ็ดบัตรประจำตัวตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแม่นเนาะเจ้เนาะ
ต้องสลักสลักสลักบัตรไว้เนาะ
เฮ็ดมาตั้งแต่พู้นเดะเนาะ อืม
สลักชื่อไว้
พ่อ สลักชื่อ
โอ้ครับ
พ่อได้อ่านชื่อเพิ่นบ่
บ่
บ่ได้อ่านแต่
อ่า
รู้จักว่าเป็นบัตรเพิ่นซื่อๆ
ก็สิเป็นโตขอมแล้วเนาะครับคุณพ่อ
เออ
พ่อ อั่น สมบัติมันก็หลายแล้ว บัดนี้พ่อเคยขอเป็นโชคเป็นตัวเลขเป็นหยังนำเพิ่นอยู่บ่ค่ะ
บ่ ขอเพิ่นก็บ่ให้เพิ่นอยาก้ได้เพิ่นจั่งมาบอก
โอ
บอกเอาโลด
เพิ่นสิให้เพิ่นให้เอง
อ๋อคันเราขอนี่เพิ่นบ่ให้
จังซี้นะ
บ่
ถ้าเราบ่ขอเพิ่นสิมาเข้าฝันซี้บ่ค่ะ
เออเพิ่นมาอันเองเพิ่น
อ๋อ
มาบอกเองเพิ่น
เพิ่นก็ มาเพิ่นก็บ่นั่นเด้เพิ่นก็ได้แต่เงินให้ ไป
เราก็ตีเอาตัวเลขในหั้นบ่
เออ
งวดที่ผ่านมาเด้ให้100
เพิ่น เออผู้ลางคนเพิ่นก็
ครับ
อันนั้นเด้
ตรงเป๊ะเนาะ
100
ผู้ลางคนก็บอกเป็นตู
บ่ซื้อคือกันแล้ว
นี่
ฮะ
00
เออ
ค่ะ
แต่ว่าตามที่พ่อเที่ยงมาเอาคลิปอยู่นี่คันแม่นคุณยายนี่เลาบ่ค่อยบอกเป็นตัวดอกเนาะมีแต่ให้คือจั่งคือพ่อเที่ยงเว้าให้ฟังนั่นล่ะว่า
เว้าให้ฟังในความฝันบ่
เออ
ตอนนั้นมานอนนำพ่อเคนนั่นก่อนสิเมือตี
ค่ะ
3เพิ่นเอาเงินให้พ่อเคน500งวดนั้นก็ออก00อีหลี
ค่ะ
งวดนั้น คืองวดหนึ่งหั้นคือกันเพิ่นก็มาก็เอาเงินให้พ่อเคน100แม่นบ่พ่อเคน
อืม
แม่นอยู่
มื้อสุดท้ายนั่นก็ออก00แล้วมีครั้งหนึ่งที่พ่อเที่ยงมาถ่ายคลิปกับพ่อเคนมาคนเดียว เพิ่นมาดึงแขนพ่อเคนพาไปเบิ่งแม่ม่าน
ค่ะ
ออกสิออกลูกใส่
ค่ะ
ใส่ถนน แต่ว่าอยู่แก่คันแท่หน้าอยู่แก่หน้า พ่อเคนก็ตีให้อยู่ว่า404แต่ว่าเที่ยงบ่เข้าใจก็คิดว่าแต่ว่า0404เนาะเลขมันออก044งวดนั้น
แสดงว่าเพิ่นให้หลายงวดติดอยู่เด้นี่
ให้หลายงวด
ครับ
ให้มาในความฝันแต่ว่าเราต้องแปลเอาพร้อม
ให้หลายงวด
ครับแม่นครับ
แม่น
ต้องตีเอาเนาะพ่อเนาะ
คันบ่เที่ยงมาผู้เดียวบ่เที่ยงก็ตีบ่เป็นบัดนี้โอ้ยยอมอยู่
งวดนี้นี่ให้แล้วเนาะ
วันนี้
เพิ่นบอกเป็นตัวเลยบ่พ่องวดนี้
วันนี้บ่
ครับ
ว่าจะได้กว่าสามคืนซ้อนบ่
เพิ่นก็ เพิ่นก็บวกกันผู้ชายบวก50
ค่ะ
เออเท่านั้นบวก32
อืม
ผู้ชายบอก 50ผู้
มาสองคน
เออ
หญิงบอก32
เออ
อืม
ได้ทั้งบนทั้งล่างหมดตัวนี่เนาะ
เนาะเจ้
สองคู่เลยนะคะท่านผู้ชม
สองคู่
ตัวเลข ของ
อะ
เมือง
เอาไว้ให้เพิ่น
เมืองโบราณเนาะ
คุณพ่อคิดว่าเป็นผู้ใด
เมือง
คนเก่า
มาบอกคุณพ่อเป็นเจ้าที่เจ้าทางนี่บ่คนขอม
ฮะ แม่นพวกเพิ่นอยู่นี่ล่ะ
อืมครับ
เพิ่นเที่ยวมาเที่ยวไปเที่ยวมา
ครับ
ค่ะ
ครับ ถือว่าเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เพิ่นเคยมาเฮ็ดให้พ่ออยู่บ่อยู่นี่
บ่
เพิ่นใจดีเนาะครับเนาะ
เฮ็ดว่าหยังมาก็มาอยากมานอนก็มานอนก็บ่ว่า
อืมครับ
ก็นอนนำกันอยู่
อื
บ่เป็นหยัง
โอ้นอนทำน้ำผีบ่ได้พอ
ครับ
เราก็อยู่นี่ตลอดเด้
<chuckles> นอนกับผีได้เลขเลยครับ FC
แบบว่าไอ้พ่อเราบ่มีหมู่เด้แม่เราก็ไปแล้ว
แคปหน้าจอไว้เนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขครับ
เราบ่ย้าน
แต่ว่า
อันเลข50เพิ่นมาบอก3คืนเลยบ่พ่อ
แม่น
อืมกับ 32
3คืนติด ครับ
สามคืน
มาบอกสอน
มาสองคนคนหนึ่งบอก 50คนหนึ่งบอก32
สาม คืนติด
ครับ
อืม อ่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ
ครับผมเนาะ เอาตัวเลข
เอาโชว์แห
ครับผม
ให้คุณพ่อเค
น่ว่าแอม
ครับผม FC ตัวเลขของพ่อเคนเนาะครับเนาะขอให้มีโชคใหญ่กับคุณพ่อครับ FC 5050ครับหรือว่า3232ครับงวดวันที่16กุมภาพันธ์พศ2568เนาะครับเนาะอู้เฮียนครับ FC มาเว้าย้ำครับเว้าย้ำพูดย้ำ3คืนซ้อนเนาะครับเนาะ50หรือว่า32ครับ FC นี่ล่ะเป็นหมู่บ้านคนขอมครับ FC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับมื้อนี้ครับบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด กับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ